สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปนะครับสวัสดีเช้าวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ ก็หลังจากที่ดูมาหลายๆสูตรนะครับก็ นี่นะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ สูตรนี้จะเป็นเลขตำราฝันนะครับนี่นะครับจะเป็นยังไงครับมาดูกันนะครับ หวยเด็ดจัดไปจะทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้วิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ก่อนที่จะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครดูแล้วกดไลค์ก็ขอให้โชคดีในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็คือนะครับ ก็นี่นะครับตำราจะเป็นตำราฝันครับที่ว่าฝันได้อะไรก็เลขก็เป็นตัวนั้นนะครับนี่นะครับก็จะมีเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดอย่างนี้ครับถ้าท่านไหนนะครับ อยากได้อย่างนี้ก็ค้นหาใน Google นะครับตำราฝันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยครับ ก็สำหรับวิธีการคิดดูยังไงใช่ไหมครับอ่านะครับ นี่เลยก็จะเป็นสถิตินะครับอาจจะเก่านิดนึงนะครับก็นะครับยิ่งเก่ายิ่งขลังนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับเราจะไปดูนะครับดูตรงนี้นะครับก็ ดินสอไปไหน นี่นะครับดูตรงนี้นะครับก็คือนะครับ หลัก หลัก หน่วยบนนะครับแล้วก็หลักสิบบนนะครับดูสอง สองครับใช่ไหมครับอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเราจะหาในวันที่สิบหกธันวาเนาะอ่านะครับเราจะหาเลขเด่นนี่สอง สี่ เก้า เจ็ดนี่นะครับเก้านี่ครับเนาะ สอง สองเราไปดูสอง สองในที่ ตำราฝันนะครับ ได้มีสอง สอง เจ็ดนะสอง สองน่าจะมาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับสอง สองนะครับ นี่นะครับ ก็ เลขเด่นนะครับก็จะมีนี่นะครับ ที่จับคู่นะครับก็จะเป็นนะครับในละแวกนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเด่นนะครับก็นี่นะครับเด่นหกกับเด่นสองนะครับ ก็อาจจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่บางงวดนะครับถ้าไม่มาครับก็จับนี่นะครับจับคู่ตามนี้เลยครับ ก็ทั้งไปทั้งกลับนะครับอาจจะเยอะนะครับก็เลือกตัวที่ท่านชอบนะครับนี่นะครับภายในนี่นะครับสองแถวนี้นะครับ ก็ ไปดูเลยนะครับผล นะครับมีไหมสองสี่อ่ะเห็นไหมครับ มีเนี่ยครับมีเด่นสองด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับคู่เป็นสองสี่ อ่านะครับนี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสองสี่มาในแถวนี้นะครับ ก็สำหรับเก้าเจ็ดก็ไม่มีนะครับนะมีแค่นี้นะครับ ก็ยังมาสองสี่ตรงๆนะครับ ก็ยังงงไหมครับยังงงถ้างงไปดูอีกนะครับงวดต่อไปนะครับ ก็ เราจะหางวดวันที่สามสิบนะครับธันวาคมนะครับเนาะ นี่นะครับเราก็เอาผลนี้นะครับตรงนี้นะครับ สิบบนกับหน่วยบนสองสี่ สองสี่แล้วก็มาดูนี่นะครับตรงนี้เลยครับใกล้กันเลยครับสองสี่ นี่นะครับ ตัวเด่นก็จะมีเด่นหกเด่นเจ็ดนะครับถ้าไม่มีในสองตัวนี้นะครับเอาแน่ๆชัวร์ๆเลยครับนี่จับคู่ไว้นะครับเหมือนเดิมครับเหมือนกับงวดที่แล้วนี่ นี่นะครับหนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าเก้าศูนย์สองหนึ่งหกหนึ่ง ก็ว่ากันไปนะครับ ไปดูนะครับผลในวันที่สามสิบนะครับมีไหม ห้าสี่หนึ่งแปดหนึ่ง ห้าสี่หนึ่งแปดหนึ่ง อ่าไม่มีนะครับมีแต่ตัวเด่นตรงนี้เนาะตัวเด่นสี่ตรงนี้นะครับ ก็ มาแต่ตัวเด่นนะครับก็หลุดไปนะครับไปดูอีกนะครับหลุดงวดนี้งวดหน้าก็ต้องมานะครับไปดูในงวด ของวันที่นะครับ สิบเจ็ดนะครับก็ผลวันที่สามสิบเนาะอ่าแล้วก็ดูสี่หนึ่งตรงนี้นะครับ สี่หนึ่งใช่ไหมเอาไปดูสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ก็อาจจะดูงงๆนะครับที่แรกนะครับเนาะนะนะครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับอาจมาไม่มาก็ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับ สี่หนึ่งใช่ไหมครับหน้านะครับนี่นะครับ ก็ถ้าเป็นสามตัวอย่างนี้นะครับก็ นี่นะครับข้างหลังเลยครับก็จะมีเด่นแปดเด่นหนึ่งมีแน่ๆครับแปดกับหนึ่งนะครับ ถ้าจับคู่ก็จะเป็นนี่แหละครับในแวกนี้นะครับหลับแวกนี้นะครับ นี่อาจจะเยอะนะครับสาม หกเก้าเออเก้าคู่สิบก็เลือกตัวที่ ชอบได้เลยนะครับภายในแถวนี้นะครับก็ไปดูผลเลยนะครับผลในงวดของวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็ออกนี่นะครับเจ็ดเจ็ดหกแปด มีไหมภายในหก หกแปดเจ็ดเจ็ดน่านะครับ มีมาในตัวกลับนะครับมีหกแปดแปดหก ก็จะวนเวียนอยู่ใกล้ๆเคียงละแวกเดียวกันนี่นะครับสูตรนี้นะครับ ก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับเนาะมาแบ่งปันกันให้ดูยังก็อาจจะลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับหาวันที่หนึ่งเนาะก็ดูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเจ็ดสี่นะครับก็จะเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ก็ น่านะครับนี่นะครับเจ็ดสี่ นี่นะครับ ก็เด่น นะครับมาแน่ๆสามสี่ถ้าไม่มาก็จะเป็นจับคู่นี่ครับในละแวกตรงนี้นะครับข้างบนนะครับเนาะอ่านะครับ ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับ เออเขียนไว้ไหนแล้ว อะไรเนี่ย ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับ ให้เอาตัวข้าง ข้างล่างนะครับเนาะอ่านะครับ นี่นะครับถ้าเป็นเจ็ดสี่นี่นะครับกับตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น อ๋อถ้าเป็นเจ็ดสี่เอาข้างบนเออผมก็งงตัดข้างล่างทิ้งไปนะครับนี่นะครับก็ดีแล้วครับละแวกนี้นะครับ นี่เด่นก็จะเป็นสามกับสี่นะครับก็ไปดูผลเลยนะครับ มีไหมสองเจ็ดกับศูนย์หก อ่ามีเจ็ดสองนะครับมีเจ็ด ก็นั่นแหละครับก็ไอ้นั้นละแวกนี้นะครับเผื่อไปดูงวดต่อไปนะครับ หางวดวันที่สิบหกเนาะก็เอานี่แหละครับสองเจ็ดนี่นะครับสองเจ็ดแล้วก็ไปดูตำรานะครับตำราฝันนะครับ สองเจ็ด อ่านะครับ สองเจ็ดก็นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้ามีฝั่งนี้นะครับเอาลงนะครับลงมาดูข้างล่าง ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับก็ขึ้นนะครับก็ถ้าดูไปเรื่อยไม่งงนะครับ ก็จะเป็นนะครับเด่นก็จะมีหกกับเจ็ดนี่ครับเด่นมาแน่ๆครับถ้าไม่มาก็จับคู่ไปเลยครับนี่นะครับ ในละแวกตรงนี้นะครับ นี่ก็ไปดูผลเลยครับ สี่ศูนย์สามเก้าสี่ นี่ไงครับมาสามศูนย์มาตัวกลับนะครับ ห้านะครับเคล็ดลับง่ายๆครับก็ไปดูเรื่อยครับต่อไปก็หาวันที่หนึ่งนะครับ มีนาคมก็ต้องดูศูนย์สามนะครับ ศูนย์สามน่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับ อ่านะครับศูนย์สาม ก็ นี่ครับมีแน่ๆครับเด่นก็จะเป็นเอาตัวท้ายนี่นะครับแปดกับสาม ก็ถ้าเป็นจับคู่ก็นี่นะครับในละแวกนี้นะครับ อ่านะครับ ก็ผลก็คือ น่ะนะครับสามแปดแปดสามมาในตัวกลับนะครับ ก็นั่นเลยครับ ง่ายๆครับสูตรนี้มาแน่ๆครับในที่ใน ละแวกนี้เอาจะเยอะนะครับก็ เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับให้ไปเลือกตัดสินใจนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ แต่มาตัวตรงตัวกลับนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปเป็นงวดของวันที่สิบหกนะครับ มีนาคมก็เอาสามแปดนะครับ เอาไปสามแปดที่ตรงไหน สามแปด สามแปดก็นี่ไงครับสามแปด ก็มีแน่ๆครับเจ็ดกับแปดนี่นะครับถ้าจับคู่ก็จะเป็นในละแวกนี้แหละครับ ในละแวกนี้นะครับ นะครับก็ผลนะครับก็คือสี่หกเจ็ดเจ็ด นี่ไงครับมาเจ็ดเจ็ดนี่ไงครับเคล็ดลับง่ายๆครับ ต่อไปก็อ่านะครับถึงวันที่สิบหกพฤษภาคม อยู่ตรงไหนสี่หก สี่หก สี่หกก็ตัวฝั่งนี้นะครับผม สี่หกอ่านะครับนี่นะครับ ก็เด่นก็จะเป็นแปดกับหกนะครับมาแน่ๆครับถ้าไม่มานะครับก็อาจจะเป็นคู่นะครับ ในละแวกนี้แหละครับนี่นะครับจับไปเลยครับอ่าแน่นอนครับ ก็ตามสถิตินะครับเนาะมาแน่นอนครับมาตัวตรงนะครับตัวกลับก็ว่ากันไปนะครับก็ที่แน่ๆครับนี่นะครับใกล้กันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งแถวเดียวกันนี่แหละครับ นี่นะครับตัวเด่นๆก็จะเป็นแปดกับหกนะครับ อาจจะจับไปมีแปดไหนบ้างก็นี่เออมีแปดสองนะครับแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดสามนี่นะครับเลขชอบนะครับแปดสามอาจจะเป็นหกนะครับมีหกไหนบ้าง เออไม่มีหกมีแต่หกสี่นะครับ เดิมอาจจะจับไปหก หกแปดก็ได้ที่มาเยอะหกแปดหรือหกสี่ หรือหกสองนะครับหกห้านะครับก็ว่ากันไปตามดวงนะครับเนาะอ่านะครับก็ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับอ่านะครับก็ลองไปดูงวดก่อนหน้านี้ครับอ่านะครับ นี่นะครับสองสามสองสองนี่ลองไปดูนะครับลองไปหางวดวันที่หนึ่งนะครับ ธันวาคมเนาะสำหรับในงวดวันที่ก็เอาวันที่สิบหกเนาะก็จะเป็นสองสาม นี่นะครับเอามาดูสองสาม สองสามนะครับ สองสามนะนี่ครับนี่นะครับก็ มาแน่ๆนะหกกับสามนะครับถ้าไม่มาก็จะเป็นคู่นะครับในละแวกใกล้เคียงกันนี่ อ่านะครับก็ ออกผลก็ออกห้าสองสองแปดหนึ่ง นี่นะครับก็มาสองสอง เฮ้นะครับก็ เคล็ดลับน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับนะครับสูตรนี้นะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับถ้าในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ กับ ทุกทุกท่านนะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมนะครับเลขตำราหวยฝันนะครับก็ ขอให้มาตามนี้นะครับเนาะผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับเลขตัวไหนที่ผมชอบนะครับในคลิปนี้แหละครับนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกๆช่องทางนะครับอาจจะมีหลายสูตรนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อตรงซื้อตามทุกสูตรนะครับคนจะถูกซื้อสูตรไหนก็ถูกนะครับเนาะตามดวงนะครับตามดวงนะครับผมแล้วพบกันใหม่ขอให้โชคดี สวัสดีครับ